เปลี่ยนเงินซื้อสลากให้กลายเป็นเงินออมในคลิปนี้กันค่ะทุกคนเป็นสิทธิประโยชน์ดีๆนะคะ เป็นแหล่งเก็บเงินเงินออมของเราได้ดีทีเดียวพร้อมกับลุ้นโชคไปด้วยนะคะ ใครฟังคลิปนี้แล้วนะคะ ไปทำตามนะคะ มีเงินออมไว้ใช้แน่นอนค่ะ ก่อนไปฟังพร้อมกัน ใครมาดูเป็นครั้งแรกเกดฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับในคลิปนี้นะ ตอนนี้ใครได้รับข้อมูลมาแล้วบ้าง เกี่ยวกับสลากเกษียณหรือว่าหวยเกษียณค่ะทุกคน คลิปนี้เกดมาสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะเผื่อใครยังไม่เข้าใจนะคะ ฟังคลิปนี้แล้วเข้าใจมากขึ้นนะคะ ก็จะได้ไปเริ่มต้นออมกันพร้อมกับรับโชคไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ โดยสลากเกษียณนี้นะคะ เงินที่เราซื้อไปค่ะ จะกลายเป็นเงินออมทุกบาททุกสตางค์เลยนะคะ ไม่ได้เสียเปล่าค่ะ โดยเงื่อนไขสำหรับคนที่มีสิทธิ์ซื้อได้นะคะ จะต้องเป็นคนไทยค่ะ อายุ 15-60 ปีนะคะ ส่วนอายุเกิน 60 ปีเนี่ยก็สามารถซื้อได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าจะต้องออม 5 ปีนะคะ ก่อนถึงจะได้ถอนเงินนะทุกคน ราคาสลากอยู่ที่ใบละ 50 บาท ซื้อได้สูงสุด 3,000 บาทต่อเดือนนะคะ ส่วนวิธีการซื้อก็สามารถซื้อได้ผ่านแอปของกอช ค่ะ การรับเงินรางวัล ถ้าเกิดว่าเราถูกรางวัลเนี่ยก็จะได้รับเงินผ่านพร้อมเพย์เลยนะคะ แถมการออกรางวัลนะคะ ก็ออกกันทุกๆวันศุกร์เวลา 5 โมงเย็นค่ะ เรียกได้ว่าได้ลุ้นกันทุกสัปดาห์เลยนะคะ โดยรางวัลที่1เนี่ย1ล้านบาทมีถึง 5 รางวัลนะคะ รางวัลที่ 2 1,000 บาทจำนวน 10,000 รางวัลค่ะ แล้วก็รางวัลพิเศษจะเป็นรางวัลแจ็คพอตเงินรางวัลที่ออกไม่หมดนะคะ ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าดีมากค่ะทุกคน เงินที่เรานำไปซื้อสลากนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ถูกไม่ได้หายไปไหน ไม่ได้เสียไปไหน กลายไปเป็นเงินออมของเรานั่นเองค่ะ ออมไปแล้วจะถอนเงินได้เมื่อไหร่นะคะคำตอบก็คือสามารถถอนเงินได้ตอนที่เราอายุ 60 ปีค่ะ แถมยังได้รับผลตอบแทนจากการออมการลงทุนกับกอช ด้วยนะทุกคน ตอนนี้ถ้าใครฟังแล้วนะคะ รู้สึกเข้าใจมากขึ้นนะคะถึงสิทธิประโยชน์ดีๆนะคะ อยากจะซื้อจะหามาไว้เป็นสิทธิ์ของตัวเอง เป็นเงินออมของตัวเองนะคะ ก็สามารถเริ่มต้นออมกับกอช ได้เลยนะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาได้เลยค่ะทุกคน เก็บเป็นเงินออมไว้ใช้ยามเกษียณได้เลยนะคะ มีใครสนใจหวยเกษียณบ้างนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้อัปเดตให้แล้วนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ